สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูถั่วฝักยาวที่เราปลูกใส่กระสอบนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเราจะเก็บรอบที่สามแล้วนะคะ จะให้ดูความดกของเขานะคะ เพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ จะมี สองสายพันธุ์นะคะ เป็นลำน้ำพองแล้วก็เนี่ยค่ะ จะมีแบบลายๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลำน้ำพองฝักเขาจะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ จะขาวแล้วก็สวยฝักยาวนะคะ ค่ะ ส่วนตัว พันลายเสือของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ดกมากเลยนะคะ ทางนี้ก็มีอีกนะคะ